สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตร กับข้าวเหนือแล้วนะครับ แกงแคนะครับ แกงแคไก่หรือแกงป่าไก่นะครับ ครับผม เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็มีนะครับ พริก แห้งนะครับกะปิ ตะไคร้นี่มันต้องโขลกนะครับ เอาทุบใส่ในหม้อเลยนะครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมหรือหอมขาว เกลือแล้วก็ปลาร้านะครับปลาร้าน้ำที่เอาทำเป็นชิ้นนี้นะครับครับ แล้วก็มีไก่บ้านนะครับ นี่เป็นไก่บ้านนะครับ ผักนะครับ มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ใส่นี่นะครับ มีผักแคมีเห็ดขอนขาว ผักชีฝรั่งผักละหรือผักชะอมนะครับ ตูนนะครับ ถ้าใครอยากจะหู้นะครับ ว่าอยากกินก็ไปที่ตลาดนะครับ บอกว่า เอาแบบผักที่ใส่แกงแคนะครับ หรือแกงป่านะครับ ครับ มันมีเยอะนะครับผัก สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ ถั่วแปบก็มีนะครับครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตำน้ำพริกนะครับเนาะหรือโขลกน้ำพริก ครับ อันนี้เราจะใส่แล้วนะครับนี่ เกลือนะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ ปลาร้ากับกะปิเอาใส่ที่หลังนะครับ เกลือนะครับ พริกเลยนะครับพริกต้องเอาตากแดดไว้นะครับพริกแห้งมันจะได้กรอบนะครับ นะครับ ครับเราจะโขลกมันนะครับ ผักมันมีเยอะนะครับแกงแคเราต้องไปที่ตลาด แล้วบอกก่อนว่าเอาผัก ที่ใส่แกงแคหรือแกงป่านะครับ แล้วเพิ่นจะจัดให้นะครับ เป็นชุดๆนะครับ ครับโขลกไปเรื่อยๆนะครับโขลกให้ละเอียดนะครับ ครับโขลกได้ประมาณนี้นะครับ ใส่กะปินะครับ ปลาร้านะครับปลาร้าเป็นปลาร้าน้ำนะครับนี่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ครับเราจะโขลกกันนะครับโขลกต่อไปเนาะ ครับตอนนี้ตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะครับ ตั้งกระทะนะครับ เดี๋ยวเอาไก่มาคั่วนะครับ <coughs> เอา พริกลงไปก่อนนะครับ
ใส่น้ำมันน้อยเดียว
ครับใส่น้ำมันสักหน่อยเดียวนะครับ นี่แม่ครัวมาทำให้เองนะครับ <laughs> แกงแคนะครับ สูตร ชีวิตคนบ้านนอก นะครับ คั่วพริก กับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ใส่ลงไปนะครับ ครับเอาไก่ใส่นะครับ สูตรง่ายๆนะครับ แกงแคหรือแกงป่าไก่บ้านนะครับ นะครับ คั่วให้จิ้นไก่มันหดเนาะ แล้วเอาน้ำใส่เนาะ
เดี๋ยวเขาตีเขาตั้งแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำใส่
ครับ ครับ นี่เดี๋ยวร้อนสักหน่อย จึงเทน้ำใส่นะครับ
คันยันจีนมันบ่ได้ตีมันก็จะคาวเนาะ
จิ้นคั่วหมดอันนี้เนาะ
นี่ค่ะ
มันจะคาวเนาะ
จะไข่นี่ไหนเหรอจะไข่ไหนเหรอ
ครับตอนคั่วเอา ตะไคร้นะครับตะไคร้เนี่ยทุบเอาไปคั่วเลยนะครับ
ใส่ตะ ไข่
นี่นะครับ
มันสมไม่เห็นเลย จีน
ว่าให้มันได้ตีให้มันแบบคาวนะครับ ถ้ามันคาวแล้วมันจะไม่อร่อย ครับเครื่องต้องถึง
ใส่น้ำลงไปเลย
ครับอันนี้ก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ แกงแคนะครับแกงแคไก่บ้านหรือแกงป่าไก่บ้าน ครับรอน้ำมันเดือดเนาะ
น้ำมันเดือดก็เอาผักก็ใส่
ครับ
ก็ใส่เครื่อง
ครับตอนนี้รอให้น้ำมันเดือดนะครับ ถ้าเดือดแล้วเอาผักใส่แล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ นี่ไงรสดีผงชูรสอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ครับ
จานนะ
ครับ ครับรอตอนนี้ก็น้ำเดือดให้รอให้ไก่สุกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผักใส่แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ
รอให้จีนมันได้ที่ได้คงที่มัน
ที่มันสุกก่อนนะครับ
จีนมันสุก
ให้เนื้อไก่มันสุกก่อนให้มันเปื่อยก่อนเนาะ
จีนมันเปื่อย มันเปื่อยได้ที่
แล้วก็จะเอาผักใส่นะครับเนี่ยผัก เครื่องแกงแคหรือแกงป่านะครับ เยอะแยะนะครับผัก มีทั้งดอกงิ้ว มะเขือ โอ้สารพัดเลยนะครับเห็ดขอนขาวดู ครับนี่น้ำเดือดแล้วนะครับสกกำนะครับ
นี่แกงแค
ครับอันนี้ห้องแกงแคเนาะ ถ้าเป็นข้อคั่วแคนี่แหมยางนะครับจะมีข้าวคั่วนะครับ เดี๋ยวเมนูหน้านะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอนะครับ คั่วแคไก่ป่าเนาะ ครับ ครับตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเอาผักใส่แล้วครับโอ้ผักแกงแค สารพัดสารเพ
เดี๋ยวน้ำผักจะออกมา
ไม่ใช่จะข่าน เดี๋ยวน้ำผักมันจะออกแหมนะครับ แกงแคหรือแกงปลาไก่นะ ปลาไก่บ้านหรือแกงแคไก่นะครับห้องได้หมดนะครับ ครับ รอพักมันหยอบสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเครื่องปรุงกะ ครับ นี่ครับน่ากินกว่าครับแกงแค ไก่บ้าน หรือแกงปลาไก่บ้านนะครับ
ใส่ชูรส
ครับ นี่ก็ใส่
ใส่ชูรสเนาะ
ผงชูรสหน่อยนะครับ รสดีแหมน้อยเนาะ เอาละครับ ตอนนี้รอสุกนะครับ แป๊บเดียวนะครับเราจะตักไปจิ้มดูนะครับ ครับ รอพักมันเปื่อยหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะปิดแล้วนะครับ นี่แหละครับ แกงแคสุกแล้วนะครับเราจะปิดแล้วนะครับ ครับเป็นไงผมครับ แกงแคโอ้โหสุดยอด ครับ วันนี้หลานสาวไปแอวหาเดี๋ยวจะให้จิ้ม อันแกงแคเลยนะครับ ได้พรีเซนเตอร์
อืม
โอเคก็
อร่อย
เป็นไงครับ อาหารโคตรกินกับตึงงามละ <laughs> หลานสาวนะครับ
ลง
ครับ <coughs> เดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกจะจิ้มดูแล้วครับ ฝีมือตกเก่า ผักสปะนะครับ ห่อหน่อยนะครับ
บุญน่ากินเนี่ย
ดูที่บ้าน เอาทำกินได้นะครับ ง่ายๆครับผม แกงแคไก่นะครับหรือแกงปลาไก่นะครับ ครับผม นี่ชีวิตคนบ้านนอกครับนี่มานำเสนอ แกงแคไก่ไก่บ้านนะครับหรือแกงปลาไก่บ้านนะครับ ครับผม เป็นไงครับ ชอบวะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ไม่ใช่กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ซับตะไคร้แล้วเนาะ
อ่ะปอมี